นี่ขนมกินไหมอร่อยนะ
มนุษย์คนนี้ใจดีจริงๆมันกินยังไง
แล้วเคาะทำไม หวานหวาน
อร่อยอร่อย
ตังตัง
อีหยังคือตัง
นั่นน่ะสิ
อ้าวเนียนกินฟรีนี่หว่าได้ต่อยเอเลี่ยนแล้ววันนี้
ช่วยฉันด้วย
3 2 1วิ่ง
อ้าวช่วยด้วยเอเลี่ยนวิ่งหนี ครบไหมสั่งมา
ขายอะไรอะเจ้าหนู
อ๋อโทรศัพท์ขนมครับ
โทรศัพท์มันเป็นขนมได้ยังไงครับ
มาดูครับย่า
ได้ได้ แบบนี้นี่เอง ข้างในมันเป็นอะไรอะลูก
น่าจะเป็นลูกอมเม็ดเล็กๆนะครับ
อืม
หนูจะไปขายเพื่อนๆวันนี้
เออก็ดีอะมันแปลกดีลูก
ครับ
อ่ะ
ขนมพวกนี้เอเลี่ยนชอบกินหรือเปล่า
โอ้ยเอเลี่ยนที่ไหนมันจะมีแถวนี้โอ้ยมนุษย์ต่างดวงต่างดาวมีแต่ที่หนูดูในหนังเท่านั้นแหละไปไปไปรีบขายไปเดี๋ยวฝนฟ้ามา
ครับ
เดี๋ยวจะเปียกซะ
ถ้าคุณย่าเจอเอเลี่ยนจะทำยังไงครับ
ก็จะชวนมาลำวงมั้ง เจอก็ดีจะได้สอนให้ลำวงเนี่ย การลำวงมันลำยังไงน่ะโอ้ยเดี๋ยวนี้เลอะเทอะเด็กๆมันมีที่ไหนเอเลี่ยนน่ะ
นั่งกินข้าวก่อนดีกว่า อากาศที่ห้องก็ร้อนร้อน ไม่ชิลบรรยากาศข้างนอกรับลม ผัดกะเพรานี่อร่อยจริงๆ
อร่อย
อร่อยจริงๆ ตัวอะไรวะ
เรามาเมืองไทยทำไมไม่พูดภาษาไทย
ก็นั่นน่ะสิ
อะไรบอกให้พูดภาษาไทย
ก็บอกเราลงมาที่นี่แล้วไง
เรามาเพื่อเป้าหมายอะไร
จับเด็กไปทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> อะไร
โอ้ยเห็นเด็กอยู่ทางนู้นเดินไปทางนั้น
เฮ้ยมันเดินมาละตัวอะไรวะนะ
สะดุดนะ
สะดุด
นี่เจ้ามนุษย์ทรงกลม
อุ๊ย
ไปเดินเล่นที่ดาวพวกเราไหม
ดาวพวกเองมีอะไรเล่นไหม
มีเยอะแยะ
โอ้ยเด็กที่ไหนเนี่ยมาลืมของเล่นไว้ที่เนี่ย
ไปไหมไปไหม
ขอคิดดูก่อน
เอ้ายำโล ทำไมมานั่งกินข้าวตรงนี้ล่ะ
หนูอยู่ห้องแล้วร้อนค่ะ
มองอะไรมองอะไร
ตัวนี้ไม่เอาไปนะ
หลบไปก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์กับตัวนี้ก่อนกล้าเรียกฉันเป็นตัวเชียวเหรอฮะ
เรียบร้อย
รู้จักเจ๊แก้วบางปะกงไหม
บางปะกง
บางปะกงอ่ะที่มีน้ำขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้จัก
ไปอยู่ดาวที่ไหนมารู้จักบางปะกงนะฮะ
พวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาว
โอ้ ไปเลย
ไม่ปวด
เจ้ามนุษย์ในมือคืออะไรอ่ะ
ลาเต้ลูกบอลเนี่ย
ลาโต้หรือเปล่า
นี่แหละอ่ะเอาไปเล่นไป อ่ะรู้จักแล้วถามทำไมอ่ะ อย่ากลับบ้านเย็นนะเดี๋ยวแม่ด่ารู้เปล่า
ครับ
ค่ะ
แยมโลดูมนุษย์ต่างดาวด้วยนะรู้เด็กที่ไหนมาใส่หน้ากากเดินเล่นแถวเนี้ย
ปากดี จับมันกลับดาวเราดีไหม
อย่าเอาไปเลย เดี๋ยวมันมีปัญหา เฮ้ย กินอะไรอ่ะ แบ่งมั่งจี
หมดกล่องแล้ว
อ้าว
นี่ได้ยินที่คุณย่าเขาบอกแล้วใช่ไหมอย่ากลับบ้านช้า และหน้ากากเอาไปคืนเขาด้วย
นี่หน้าฉัน
จับตัวนี้มันกลับไปเลยไหม
มันพูดมากไม่เอาหรอก
อุ๊ย
ถ้าจับมันไปนะ กินของอ่ะเกลี้ยงดาวแล้วแน่
โอ๊ยฉันไม่ได้กินจุขนาดนั้นกลับและงอน
เรามาเมืองไทยต้องชื่อคล้ายกับคนไทยนี่
แล้วเราจะชื่ออะไร
ข้าชื่อย่างมาตอยโซเดงชื่อว่าย่างมาตูม
มันจะดีหรือ
ดี
เด็กเมืองไทยเล่นกันแบบนี้หรือ
เฮ้ยเจ้าโล
เอออ้วนถ้าจะเดินไปอ่ะระวังเจอเด็กใส่หน้ากากเอเลี่ยนด้วยนะ
อยู่ตรงไหนอะ
นู่นไงเออแล้วเอาอะไรมาขายอ่ะ
ขนมโทรศัพท์
โหเต็มกล่องเลยเหรอ
ยังไม่ได้ขายใครเลย
แล้วอะไรเท่าไหร่อ่ะ
5 บาท
อันนี้ไม่เอา นี่ก็ไม่เอาอ่ะ นี่ก็ไม่
โอ้ยเรื่องมาก
เออ ไปแล้วนะอ้วน
เฮ้ยตังอะ
แล้วเราจะจับใครเป็นคนแรก
นั่นไงเจอแล้ว
ไปจับมัน
เฮ้ยปล่อยนะเว้ย แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยก่อนเลย พวกแกสองตัวใช่ไหมที่ยมโลบอกว่านั่งอยู่ตรงนู้น
พวกเราสองตัวนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
น่าจะใช่พวกเราแหละ
นี่ขนมกินไหมอร่อยนะ
ขนมมันคืออะไร
นั่นน่ะสิ
มันคือของกินของมนุษย์
พวกเรากินได้ไหม
ได้
มนุษย์คนนี้ใจดีจริงๆขอเปลี่ยนซ้ำกัน
โอ้ยเรื่องมาก
แกะยังไงอ่ะ
แกอย่างนั้นแหละดึงออกเลย
มันกินยังไง
แล้วเคาะทำไม แกะแบบนี้นั่นเองเข้าใจแล้ว
นั่นแหละเทลงในมือแล้วกินเลย
ทำไมสีขาวเยอะจัง
ของข้าล่ะ ของข้ามีหลายสี กินเลยได้ไหม
ได้
หวานหวาน
อร่อย อร่อย
ตัง
อีหยังคือตัง
นั่นน่ะสิ
เอาเงินอะ
อีหยังคือเงิน
อ้าวเหลี่ยมกินฟรีเหรอ อ้าวเนียนกินฟรีนี่หว่าได้ต่อยเอเลี่ยนแล้ววันนี้
ช่วยฉันด้วย
จะจ่ายไม่จ่าย
ไม่มี
บอแบ3 2 1วิ่ง
อ้าวช่วยด้วยเอเลี่ยนวิ่งหนี ช่วยครับช่วยครับ เอเลี่ยนวิ่งหนี อยู่นะเว้ยมันเอาต่างดุดมนุษย์ต่างดาวเฮ้เฮ้ยรู้จักพี่ว่าน้อยไป
เราจะไปไหนกันต่อ
หาจับตัวเด็กไง
ฮอริกี้ดักวันนี้ฉันมีหนมอะไรมาให้ดูด้วยแหละ
หนมแหละ
นี่ไงหนม Candy iPhone เฮ้ยนี่ไงมีข้อความด้วยนะเว้ยหนมไอโฟนเห็นกล้องหลังแล้วจะหนาวเป็นไง
เออหนาวว่ะร้านเขาเปิดแอร์เย็น
เอ้ยนี่ไงกี้อยากดูชื่อ
ร้านอ้วนใช่ไหม
เออใช่รู้ได้ไงอ่ะ
ขายขนมแปลก ขายขนมแปลกเหมาะกับคนหน้าแปลกแปลก
อุ๊ยเฮ้ยดักมันด่าฉันว่ะ
ก็ดีแล้วไง
ไม่เป็นไรกินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวอะเนาะ
โอ้ยยำรอเพื่อนรักเป็นเพื่อนกันมาแสนนาน
ไม่ทันแล้ว ฉันจะแกะกินคนเดียวขนมไอโฟน ฉันจะกินให้เยอะที่สุดแล้วก็เทแบบแน่นๆ80 กว่าเม็ดในเนี้ยอย่าอิจฉาดัก
ไม่ถึงหรอก
ฉันแกลบเข้าปากทันทีเลยแล้วก็เคี้ยวกรึบ อร่อยว่ะแต่ไม่ทันใจกรอกเลย กี้ไม่เคยเห็นเชื่อเดี๋ยวจะเทให้ดู
โอ้น่ากินว่ะ
เอ็งเห็นหรือยังกี้
ถ้าไม่เห็นก็ตาบอดแล้วแหละ
แล้วฉันก็กินถ้าไม่ปากดินฉันจะแบ่งละ เข้าใจไหมดักเออแล้วระวังเอเลี่ยนมาเดินเล่นแถวนี้นะ
โอ้ยเอเลี่ยนที่ไหนมันมีล่ะถ้ามันมาเนี่ยเดี๋ยวให้ปุ๊กกี้สื่อสารภาษาเอเลี่ยน เออแบบนี้แหละ
ฉันไปละร้านเกมเครื่องเต็มฉันจะไปเล่นห้องปุกกี้
อ้าว เออแล้วทำไมฉันไม่เล่นห้องตัวเองวะ
ก็เองเหงาไงไม่มีเพื่อนเล่นไง
เออใช่ใช่ ที่นี่มันคือที่ไหน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยใครมาพูดอะไรวะ
สงสัยเด็กแถวนี้มาต่อเครื่องเล่นเกมจากเรามั้ง เฮ้ยรอก่อนน้องพี่ยังไม่หมดเวลาเว้ย
หลบไปเดี๋ยวผมจัดการเอง
เฮ้ยฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ
น้องน้องรอก่อนนะ หุยใครสะกิดวะ จะใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่ยำโลบอกอ่ะ พวกคุณเป็นเอเลี่ยนจริงเหรอคะ
ใช่ พวกเราคือมนุษย์ต่างดาว
จะมาจับตัวเด็กไปทดลอง
ถ้าจะจับหนูไปจับตัวนั้นเถอะค่ะ
ดาคุยกับใครวะ
คุณมนุษย์ต่างดาว <laughs> แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ไม่ต้องพูดมาก กลับไปกับฉัน
ฉันมีพ่อมีแม่นะ แกต้องการฉันเหรอ
หน้าตาแบบนี้ที่ดาวฉันไม่เคยมี
สวยเหรอ
แปลกดี
เฮ้ย จะทุ่มเลย หน้าฉันแปลกเหรอ
ไม่แปลกไม่แปลก
เดี๋ยวนะ สองตัวนี้เป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่านะ ใส่เสื้อก็เหมือนกันเลย หน้ากากก็ยังเหมือนกันด้วย เป็นที่มาของคู่จิ้นมนุษย์ต่างดาว
โอ๊ย จะเขินอะไรขนาดนั้นล่ะ ดักกี้มันคุยกับใครเป็นจริงเป็นจัง
มนุษย์ต่างดาวเว้ยกี้
ไปเล่นตรงนู้นไปดักกี้
เอา ไปเดี๋ยวฉันพาไปห้องเพื่อน เดี๋ยวนะ
เฮ้ย เล่นแบบเดียวกับฉันเปล่า ถามทำไมไม่พูดวะ เฮ้ย ทำไมไม่พูดด้วย เป็นใบ้เหรอ
กี้คุยกับใครอ่ะ
คุยกับดักกี้ไง
เฮ้ย นี่มันมนุษย์ต่างดาว ตังค์ด้วยคืนตังค์มาด้วย เฮ้ย ตังค์
ว่าแล้วดักกี้กินขนมแล้วไม่จ่าย
อุ้ยดักกี้ที่ไหนล่ะ มนุษย์ต่างดาว
ไหนดูหน้าหน่อยดิ อุ้ย นายเป็นใคร มาทำอะไร
ผมมาจับตัวคนไปที่ดาวของผม
ถามจริง ฉันต้องเชื่อไหม
ค่าขนมเท่าไหร่
2 อัน 10 บาท
ขอยืมหน่อย
เฮ้ย ยืมกันง่ายๆอย่างนี้เลย
กี้ในฐานะที่เธอรู้จักมัน เอาหยิบมาก่อน20
ค่าอะไรอ่ะ
เออ อ่ะ20พอดี จบปิ๊งแค่นี้แหละ เลี่ยน เราไม่มีอะไรติดค้างกันนะ
อะไรอ่ะ จ่ายไป20แบบงงๆ เออเลี่ยน คืออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ชื่อเลียน
เฮ้ยมีชื่อเดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
ยางมาต่อย
เออ ชื่อแบบไทยๆดี
ชื่อนี้เท่มากเลยใช่ไหม ที่เมืองไทย
ไม่อ่ะ มันคือที่รองพื้นถนน นี่ยางมะ
ต่อย
เออแหละ อย่าลืมคืนนะ10 บาทที่จ่ายให้อ่ะ กินขนมก่อน
ของเราก็มี
ขณะนี้เป็นเวลา 5:30 น.รีวิวนิดนึง แกะตรงนี้ เลี่ยนรู้ยัง
เลียนเห็นแล้ว เอ้ยยางมาตอย
เทออกมาจากช่องตรงนี้
ยางมาตอยก็เท่เหมือนกัน
เฮ้ย ถามจริง เอ็งมาตัวเดียวเหรอ
มาสอง อีกตัวหนึ่งเดินไปไหนไม่รู้
หน้ากากซื้อที่ไหนอะสวยดี
นี่มันหน้าผมตั้งแต่เกิดแล้ว
ถ้าใครเชื่อนะก็ออกลูกเป็นเต่าแล้ว
เต่าคืออะไร
มีสี่ขาทำหัวอย่างนี้ เอ็งลองทำดูดิ เออ หัดทำอยู่เมืองไทยอะต้องหัดท เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเจ้าเอเลี่ยน ตกใจอะไรดักไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
เจ้าตัวนี้ชื่อตัวซวยเหรอ
ใครด่าอะไรฉันวะ ไอ้เจ๋ เฮ้ยดักเองพาเอเลี่ยนมาเหรอ
ฉันไม่ได้ชื่อเอเลี่ยน
ชื่ออะไรก็บอกมันไป
ฉันชื่อยางมาตูม
เฮ้ยชื่อเหมือนไข่ที่มันเยิ้มๆเลยอะ
เอ้ยนี่เจ้ามนุษย์กลับดาวกับข้าไหม
เอาและที่เมื่อกี้บอกว่าถ้ากลับดาวไปด้วยกันเนี่ยข้าจะไปกินของบนดาวเองหมดเลยไง
ไม่มีตัวเลือกแล้ว
แล้วไม่จับตัวข้างหลังสีเขียวไปอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบหน้ามัน
อ้าว
ค่ะไม่ชอบหน้าเอง
และคิดว่าข้าชอบนะเองหรือไง
อุ้ย
คู่จิ้นเองไม่อยู่อย่าปากดีนะ โอ้ยพูดถึงคู่จิ้นนะเขินตลอด
ได้ข่าวว่าดักกี้อยู่ที่นี่ พี่อ้วนต้องมาขายขนม อ้าวดักกี้
เอ้ยหวัดดีอ้วน
เฮ้ย เอ็งอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ ไม่ต้องกลัวค่าขนมอ่ะปุกกี้จ่ายให้หมดแล้ว
โอ้โหทีนี้ค่าไม่สำคัญเลย
ดักเอามาก่อน10 บาทง่ายๆไป
รู้แล้วแหละว่าต้องมาขายของอ่ะ
นี่
นี่ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเหรอ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
นี่มาเมืองไทยแป๊บเดียวร้องเพลงได้แล้ว
เออผมกลับแล้วนะ
เคอ้วนบ๊ายบาย
แล้วให้ฉันเลือกอะไรได้หรือเปล่า
มันไปแล้วแหมทีนี้เต้นเป็นด้วยนะไปสอนเจ้าตัวนู้นเต้นไป
เต้นกันไหม
มีใครเคยกินไหมคะ FC
ยางมาตูมเอง
และในมือเองอ่ะคืออะไร
อุ้ยลืม
โอ้โหเองนี่โรคจริง กินทั้งทีต้องกินแบบแน่นๆ
เต้นกันไหม จะเต้นก็รีบเต้น เดี๋ยวจะพากลับดาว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 
โอ้ยสนุกอยู่ตัวเดียวเลย แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวไหนบอกไม่เต้น
เอ้าก็เองจับข้าอยู่เนี่ย แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
สนุกไหมครับคู่จิ้นมนุษย์ต่างดาวตอน
มนุษย์ต่างดาวขอกินขนมลูกอมไอโฟน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ